นอนผ้าคลุมไป
ลุกขึ้นมาเขาทำพิธีนะ
เออ ยายยายมา
ไม่ใช่ที่นอน
หนึ่งมนาญสันดานแล้วก็ออยกำจัดปัดเป่าออยเจงออยเต้าระบอบมันเจียได้กิดะโมกระแดดออยกัน จัดปัดเป่าออยเจงออยโต นะโมชีวโกศิรสาอรหังการณิโกสัพพสัตตนังทิพมันตังปกาโสสีสุริยะจันทังโกมารพันโจปกาเสสีบันติโตสุเมธาโสความเคลื่อนไม่คลาย ยะธรรมโมสุนหายสังโฆสุนปโรตังสิมังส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 โมหานยะนะชุ
เหตุแก่เจ้าโอกระเทียมจะเกิดระบาดเกิดระบาดระบาดนี้จงเสด็จมารับเอาเครื่องสักการะเอาเครื่องสักการะบูชาประกอบอันนี้ตะวันเดินจุราสุดาเกิดขึ้นเจ้าเดินโยมยินตะมองขอสุนทร จงมารับเอาเครื่องสักการะบูชาประกอบอันนี้ตะวันเดินจุราสุดา
แห่งชาติท่านได้
คอมเมนต์นะ
สอบถามและเป็นห่วงมาจะได้จะได้ตอบก็สงสัยนะครับ ก็ได้ นี่ก็เรียกว่าโลกวัชชะ
อืม
โลกวัช
มันก็เป็น ความปรารถนาดีของเรา
ที่เป็นประเด็นเดี๋ยวนี้ก็คือ อ่าเป่า เป่าไฟในการรักษา
ก็คือทาง
เอ่อเอ่อ ทางกระดาษก็มี
ใช่ครับ
มีอยู่เนาะมีมี
ได้ได้มีข้อตกลงร่วมกันนะครับในที่ประชุมแล้วแล้วก็ไม่ต้องนะครับแล้วก็เบื้องต้นใช่
ก็ไม่ต้องไม่ต้องมีบันไม่ต้องมีบันทึกก็ได้เนาะ
มันก็มีการ ยกขันครู ในเรื่องของการยกขันครูนี่ก็
ก็แค่ การนิมนต์ให้ญาติโยม
เอ่อเรื่องนี้โดยทาง พระเดชพระคุณพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษได้ สั่งการให้ เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะ ตำบลไพรพัฒนาเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ พร้อมทั้งคณะสงฆ์ รวมทั้ง สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษ และก็สาธารณสุข อำเภอภูสิงห์รวมทั้ง ปกครองอำเภอภูสิงห์ด้วย ซึ่งวันนี้ก็ได้เข้ามา ดูแลมาตรวจสอบที่ วัดเขาพระลานเพชร ก็ ก็ปกติดีแล้วก็ส่วนเรื่อง ที่กระทำที่มีการพ่นไฟนั้นในการถอนพิษรักษานั้นก็ให้ ให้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 ระงับ ส่วนคนที่เป็นโรคจิตก็ต้องไปหาหาหมอที่โรงพยาบาล ถ้าคนขาดที่พึ่งทางใจ อย่างใดอย่างหนึ่งอยากมาลดน้ำมนต์เพื่อเป็นกำลังใจก็ก็ก็ยังทำได้อยู่ ส่วนที่เป็นการ พ่นไฟพ่นอะไรนี่ก็ ไม่มีได้สั่งระงับแล้ว แล้วก็โดยเฉพาะ พระครูวัชรชยาภินันท์หรือหลวงพ่อสมเพชร ท่านก็ยินยอมโดยไม่ได้ขัดขืน ท่านก็จะขอยุติตั้งตั้งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็
ก็หลวงพ่อยินดีทุกประการในส่วนที่หลวงพ่อ ได้ทำไปก็ต้องขออภัย กับขอ ขอขออภัยกับทุก ทุกหน่วยงาน แล้วก็ หลวงพ่อทั้งสองท่านรวมทั้งคณะสงฆ์ไทยเราด้วย ที่บางทีอาจจะ ทำอะไรโดยพลการแล้วทำให้เกิดปัญหา เสื่อมเสีย ศรัทธา แต่หลวงพ่อก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจหลวงพ่อก็ทำช่วยเหลือคน คือคนเหมือนกับว่าคนตกน้ำนะเนาะคนจะตายอยู่แล้ว ถ้าเราจะ เมื่อเขามาขอความช่วยเหลือถ้าเราไม่ไม่ช่วยเหลือเขา มันก็จะขาดคุณธรรม ขาดความเมตตา หลวงพ่อก็ช่วยเหลือตามที่ศาสตร์ที่หลวงพ่อได้เรียนมาแต่เมื่อทำไปแล้วมันเป็นผลเสีย มันไม่คุ้มก็หลวงพ่อก็ไม่ทำก็ยินดีที่จะทำปฏิบัติตาม ทุกประการ เจริญพร